ขยะพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวีบวรน้องพี่ เด็กดีสีหนองแก เรียนคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราตัวแทนกลุ่ม รักสิ่งแวดล้อม สู่อ้อมกอดบวร จากโรงเรียนอนุบาล300ยอด บ้านหนองแก วันนี้มานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องคิดทำนำชุมชน พัฒนาตนจากขยะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนอนุบาลสามร้อยยอดบ้านหนองแกนะคะ ได้มีการดำเนินโครงงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยนักเรียนทุกคนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน จะต้องมีการคัดแยกขยะด้วยตนเองจากต้นทาง และนำขยะที่ได้นั้นไปแยกประเภทค่ะ และในปัจจุบันนั้นได้พบขยะภายในบริเวณโรงเรียน และยังสังเกตอีกว่าโรงเรียนไม่ค่อยสะอาดค่ะ จากการรายงานการตรวจเขตที่ผ่านมาพบว่าบางเขตไม่สะอาดและยังต้องปรับปรุงอีกหลายเขตเลยค่ะ จากปัญหาดังกล่าว หัวหน้าเขตจึงขอเข้าร่วมประชุมกับสภานักเรียน แล้วลงความเห็นกันว่า ทุกๆคนเริ่มไม่ตระหนักในการคัดแยกขยะด้วยตนเองแล้วค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงเป็นที่มาของโครงงาน คิดทำนำชุมชน พัฒนาตนจากขยะค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. เพื่อให้นักเรียนมีวินัยในการคัดแยกขยะจากต้นทางด้วยตนเองค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดค่ะ 3. เพื่อปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสาในด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งในโรงเรียนและชุมชนค่ะ
สาเหตุค่ะปัจจัยภายในนะคะ 1. การไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง 2. นักเรียนขาดความรู้ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ 3. นักเรียนขาดจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและชุมชน ปัจจัยภายนอก บุคคลภายนอกเข้ามาเล่นกีฬาในโรงเรียน และทิ้งขยะไว้ภายในโรงเรียนค่ะ
4. ระยะเวลาและสถานที่การดำเนินโครงงาน ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2566 ถึง 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ
5. วิธีการดำเนินโครงงานค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมและการวางแผนค่ะ ประชุมปรึกษาสุภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และเสนอครูที่ปรึกษาในการทำโครงงาน ขั้นตอนที่ 2 ขั้นดำเนินงานตามแผน ปฏิบัติตามโดย 1. ประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งบ้าน วัด โรงเรียนค่ะ
2. ดำเนินกิจกรรมเขตสะอาดปราศจากขยะค่ะ 3. ดำเนินกิจกรรมเตรียมจิตอาสาร่วมพัฒนาบ้านวัดโรงเรียนค่ะ และ 4 นะคะดำเนินกิจกรรมขยะคุณธรรมค่ะ นักเรียนนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ โดยการนำฝาขวดน้ำมาทำเป็นเครื่องประดับ เพื่อให้รู้จักการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุด และยังมีการมอบรางวัลให้กับห้องเรียนดีเด่นในการจัดการขยะค่ะ
ขั้นตอนประเมินผลค่ะ 1. ประเมินผลจากการตรวจเขตรับผิดชอบของสภานักเรียน 2. ดูสถิติการทำจิตอาสาของครูนักเรียน ในโรงเรียนอนุบาล300ยอด บ้านหนองแก 3. แบบความพึงพอใจในการทำกิจกรรมขยะคุณธรรมค่ะ
7. หลักธรรม หลักธรรมได้แก่อิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ นักเรียนมีใจรักในการจัดการขยะด้วยตนเองทิ้งขยะถูกที่และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 2. วิริยะ นักเรียนหมั่นเพียรมุ่งมั่นในการคัดแยกขยะด้วยตนเองทิ้งขยะถูกที่ 3. จิตตะ เอาใจใส่ในการจัดการขยะด้วยตนเอง รับผิดชอบ 4. วิมังสา นักเรียนทบทวนไตร่ตรองสิ่งที่ถูกต้องในการจัดการขยะด้วยตนเอง
คำสอนในหลวงได้แก่ศาสตร์พระราชา 1. ประหยัดเรียบง่าย นำขยะมาประดิษฐ์ สื่อการสอน เพื่อลดค่าใช้จ่ายค่ะ 2. การมีส่วนร่วมทำจิตอาสา ระหว่างนักเรียน ครู วัด ชุมชน
ผลที่เกิดขึ้นนะคะ 1. กิจกรรมเขตสะอาดปราศจากขยะค่ะ นักเรียนทุกคนมีวินัยในการทำเขตจึงทำให้เขตสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. กิจกรรมเพียงจิตอาสา ร่วมพัฒนาบ้าน วัด โรงเรียน นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำจิตอาสาทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนค่ะ
3. กิจกรรมขยะคุณธรรมค่ะ
นักเรียนมีวินัยในการคัดแยกขยะและนำขยะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ